โคกระบือทั้งอัน บ้านกุดเรือคำพี่น้อง อำเภอวานร จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อเสาร์วัน พุธที่5เดือนพฤศจิกายน 2568พี่น้องเมื่อนี้ควายเขาหลายอยู่ แต่ว่าเวียดนามก็ซื้อเลือกๆได้มื้อนี้ บ่ซื้อคือเก่า ซื้อระมัดระวังพี่น้องอยู่เป็นจังได
ลูกห้อง23,500
แม่ม่านแม่มันม่านบ่นี่
ม่านครับ
โอ้แม่ก็ม่าน นี่พี่น้อง เอาลูกแม่ตัวนี้แม่ เศร้าสาม23,500 บาท แม่สูงร้อยเท่าไหร่ร้อยเศร้าเท่าไหร่เท่าหาบ่ แม่สูง128แม่นี่เด้สันแม่นี่
ไม่ได้ขายขึ้นหรอกครับ
โอ้เดี๋ยวเขาดีเนาะ ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อห้อยยศเบอร์ติดต่อเบอร์
095
095
727
727
3318
3318นี่พี่น้องนี่แม่ลูกนี่โทรมาเลยนี่
ตากล้องเมา
เออ <laughs> โอ้ครับ โอ้บักพอพันนี่แม่มึงหนามึงแม่ เขาใหญ่ก็โตบัน เนาะ พวกเขาบอกไง มันตกน้ำเลี้ยงพันนอกเลยนี่เนาะ เป็นงัวพันควายพันนอกพี่น้องงัวนอกเพราะมันงัวไทยเด้ มันควายไทยได้แบบนี้ควายนอก แม่นาง ขายเราไปแล้วแม่นางนี่
ยัง
เท่าใดแล้วนี่
15
15,000ลูกบางอย่างนี่
ลูกบักหยัง
บ่จักพอเพิ่นเนาะ
เออบ่จำพ่อมัน
บ่จำพอบ่ได้พี่น้องแต่ว่ามันหันงามแหม ขาวจุนพูนอยู่
ไหวมันบอก
15,000ว่าซั่น
อันนี้ของผู้ใดนี่ครับ
อันนี้เราเสียสม
ของอีแม่นี่บอก
15,000 ราคาห้องต่อรองได้
ตัวกับตัวเหรอตัว
เนาะ
5,000นี่ก็ได้
<laughs> อันแม่ลูกนี่จักบาทใส่แม่ลูกนี่19โอ้19,000แม่ใหญ่ๆกับเฮาบ่แม่ใหญ่นั่น บ่แม่นเนาะ บักดอนนี่เด้บักตัวดอนแม่หรือผู้นี่12ว่าซั่นพี่น้อง ควายดอนตัวแม่หรือตัวเหือกตัวเถิก เพิ่นว่า12,000แต่ว่าตัวนี้เพิ่นว่า15พี่น้อง เป็นควายเลี้ยงอยู่พี่น้อง เนาะ 15,000ราคาห้องต่อรองได้มีเบอร์บ่ตามีเบอร์โทรบ่ศูนย์หยังเนาะ
098
098
230
230
4622
4622แล้วคุณพ่อหยังเนาะ
พ่อทวี
พ่อทวีเนาะอยู่ไสบ้านเฮา
บ้านนาดีครับ
บ้านนาดีเด้อพี่น้องเด้อ จะเลี้ยงอยู่แม่นี่ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเลยพี่น้องนี่
เลยฟังเราลูกพี่
เนาะ
เบิ่งควายงามให้นู่นนี่
ควายงาม โอ้ยงามขนาดเลยนี่แม่มันบ่นี่
ครับ ขายแล้วแม่มันน่ะ
แม่มันขายแล้วนี่แม่มันพี่น้อง
เดี๋ยวตะลูกมันเนี่ย
ลูกหยังล่ะนี่
ฮะ
ลูกหยัง
ลูกบักชวนฟ้าดู
ส่วนไป <laughs> สูงเท่าใด
เข้ามองเอาเลยไป โอนบ่ถึง
ความสูงร้อยเท่าใด103เนาะ
ฮะ
130ได้บ่
135ได้อยู่ครับ
บ่เท่าใดราคานี่
ราคา อยากได้40,000
40,000 40,000มองขายหรือมองห้อง
มองขาย
มองขายเลย40,000
ครับ
เอาไปเบิ่งถ่ายมันก่อนถ่ายมัน
เบิ่งเลยครับเบิ่งเลยเบิ่งผลเบิ่งนั่น
ถ่ายเบิ่งถ่าย โอ้หาง
ก็ดีดี
คักอยู่ตัวนี้ไหม หางใหญ่หางฝ้อยหางก็ดีอยู่พี่น้อง หางหมองใหญ่
เอาเด้อตัวนี้เด้อ
มันได้ยักปีละนี่
เอาเนี่ยเอา
ฮะ
มัน
ที่ซื้ออยู่เนี่ย
ได้ยักปีละ
เอาเนี่ย
มันอีกปี 8 เดือนนี่ละหัวหน้า
30,000 30,000ก่อนจะซื้อแล้ว
ฮะ
ปี 8 เดือน
ไปซื้อ 30,000
โอ้ปีปาดเดือน
30,000ก่อนซื้ออีหลีตัวนี้
โอ้เจ้าให้30,000แล้ว
เออขอ30,000ก่อนจะไปประกวดเนี่ยกินเหล้าเดี๋ยวเพื่อนให้กินเหล้าชอบใจ
มื้อใดประกวดน่ะ
ประกวดบ้านคอยเด้อ
มื้อใดล่ะ
ขายดีขาย
วันที่28 29เจ้าไปเด้อ
40,000
พอสิไปอยู่
เออไปเลยไปเลย
เดือนนึงเมานี่บ่
โอ้ยเจ้าไปเบิ่งความงามบ้านคอยรถ
30,000ยังก็ดีให้มันก็ดีขาดทุนคันว่า 30,000ยัง
เอาอีหลี เจ้าเห็นว่าคืองามคักได้อสิว่ารถเอาอีหลี
สิไปอยู่สิไปอยู่
ความงามบ้านคอย
บอกมือมันดีๆได้ชัดๆได้ไปมันจะบ่พลาด
29 30
2 มื้อ
2มื้อ
เดือนพฤศจิกาบ่
ครับ
โอ
เดือนนี้เดือนนี้ล่ะ
้ ครับครับครับ
เออไปเอาเลยนี่
เรียกให้ 35
เขาจะเอาตัวนี้ละไปสู้นี่30,000เขาซื้อเลยมื้อนี้
นี่พี่น้อง 30,000 แต่ว่าเพิ่นจะได้40,000พยังส่วนเนาะ
ครับ
ห้องว่า 40,000 เบอร์เดียวบาทนี่
เอาไปใหญ่ส่วน
เบอร์ 061
061
280
280
7869
7869เอาพี่น้อง
บ้านดุง
บ้านดุงด้วยพี่น้องเด้อนี่
หมู่ 7ตำบลศรีโท
เออ จังหวัด
ว่า
จังหวัดบุรีรัมย์
พูดน่ะ เวียดว่า20,000 20,000
ไปเอา30,000แล้ว
โอ้คนจะได้ 40,000
ที่เอาไปเขาประกวดได้
โอ้น้ำเวียดได้เวียดซื้อแต่
คำประกวดได้นี่
ควายเนื้อแล้วบ่ได้ซื้อควายงามเด้
เติมไป
เนาะ
เอาอีหลี
โอ้งามอยู่เลยพี่น้องเอาผู้ใดสนใจฝ้าวโทษด้วยพี่น้องเด้อ
อันนี้มันสนใจแล้วผมต้องโทษนี่ซื้อเลยเนี่ย
มีตัวเดียวเด้อนี่เนาะมีตัวเดียวนี่เด้อ
ไปซื้อเลยเนี่ยเขาต้องโทษเลย
40,000นี่บ่ลดจักบาทหรือบ่ลดอยู่
รถอยู่
โอ้ลดอยู่
แต่บ่รถหลาย
หันบ่หลายเพิ่นว่า เอาโทรมาโทรมาพี่น้อง
เท่าไหร่เจ้ารถได้เท่าไหร่รถชุด
พ่อใหญ่เนี่ยให้30,000นึงนั่น
40,000 ลดได้500ครับ
เขาหักมันเวียดเอาหรอบ่ เกิดโดนแล้วนี่ เนาะ เกิดโดนจนเขาหักเนาะ เขาจนสีแล้วจนหักลง ต้องใช้เวียดเอาแล้ว เพิ่นเอาเท่าใดล่ะราคาเพิ่นเอา บาทล่ะของไผล่ะ ของพ่อใหญ่เตี้ยติ ตัวเจ้าบาทพ่อใหญ่เตี้ยนี่ เศร้าเบิดเลยบ่ โอ้ ตัวละเศร้าละเศร้าพี่น้อง เขาเจ้าให้เท่าไหร่ล่ะ15ล่ะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าเขาเจ้าอยากได้ตัวละเศร้าละเศร้า เวียดเพิ่นให้15 มันบ่มีลูกเนาะ ท้องว่างหมด แต่ว่ามันหันส่งบ่อ้วนไปเลยเนาะ อยากได้เศร้าหนึ่งควายมันให้ได้เต็ม เขาให้เวียดให้15ว่าติ นี่พี่น้องเศร้า เลือกเอาโลดจะได้ตัวใดผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาเบอร์เขาเลยบ้านศูนย์หยังบัน
08
0899
374
374
256
256ห้อยโอบอก โนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลย เพิ่นว่าจักบาทแล้วนี่ ขายแล้วบ่ เพิ่นขายหลายปานใด มันขุนมากบ่ เพิ่นขาย
คอกเพิ่นบ่แม่นคอกขุนนาเพิ่น
บ่ มันคือ
แต่ว่าเพิ่นเลี้ยงอยู่ในคอกแต่ว่าเอาหญ้าธรรมชาติให้กิน
โอ้ มันคืออ้วนแท้ๆมันอายุมันได้บ่
หนังแดง
โอ้ควายบ่ได้ออกแดดได้แบบนี้เนาะ
ควายบ่ออกแดดเลย ออกบ่ได้มันคือ
โอ้กินได้หญ้า
บ่ได้กินอาหารเด้
เนาะแต่ว่ามันโตมันเป็น
กินแต่หญ้าแต่ว่าบ่ออกถึกแดด
ไผละซื้อเอา
องค์เนียบบ่ซื้อ องค์เนียบบ่
แต่เนียบเจ้าซื้อบ่ห้องเนียบ ห้องเนียบเจ้าซื้อบ่ ไผละซื้อ โอ้
โอ้ องค์วี
ผมวี่บ่
องค์วี
60,000บ่
น้อยๆจ้อยๆ
61,500พี่น้องเขาเจ้าขายกัน คุณน่ะ ฮอดตันบ่นี่ เนาะ ฮอดอยู่ดอกมันหนามันใหญ่ไหม บ่ฮอดบ่ ควายตันใหญ่กว่านี้บ่
แม่น
ฮะ บ่ตันมันต้องใหญ่กว่านี้บ่
มันบ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะ วาง เนาะ ควายบ่ได้ออกแดดมันเลยเป็นสีอันนี้พี่น้องไม่อย่างไรคือโชคดีแท้ เต็มตีนเลยเนาะ เนี่ยเขาว่าเต็มตีน โอ้ยบักใหญ่พี่น้อง ควายบ่ได้นอนอยู่นอนในห่ม นอนแล้วก็บ่ได้ออกจากห่มโลดนอนแล้วก็อยู่ในห่มโลดนั่น มันก็เลยออกสีอันนี้ นี่พี่น้อง 60,000โอ้หญ้าหลายเนาะกินแต่หญ้าก็อ้วนได้ควายพี่น้อง บ่ได้ยากน้ำหัวอาหารดอก เขาแต่ให้มันกินดีอยู่ดี ยกคอกมาเลย เป็นแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกพี่น้องยกขั้วยกคอกมาเลยผู้ใดบักลายหนึ่งกักซากอยู่ แต่มันตัวจักบาท แม่ลูกแม่ลูก นี่ก็แม่ลูกหลายคมเลยพี่น้อง ควายราคาบ่แพง ควายบานๆพี่ก็แม่ลูก นี่แม่ลูกแต่มันจักบาทบ่นี่ นี่แม่ลูก แม่ลูกแม่ลูก โคมละจักบาทละดำนี่แม่นเฮาเบิดบ่นี่ จักบาทละนี่โคมนี่
ก็มี93ครับ
โอ้ 23,000 ตัวนี้เด้บาทนี่
ครับ ชุดนี่เป็นชุดครับสองโคมนี่32ครับ
โอ้สี่ตัวนี่พี่น้องนี่ 32,000 นี่สี่ตัวนี่อันมูนี่ได้บาทนี่
ตัวนี้ 24,000ครับ
โอ้แม่ลูกนี่ลูกไส้เมานี่เนาะ
ครับแม่สูง135บวก
24,000แม่สูง135เพิ่นว่า อันนี้เด้บาทนี่แม่ลูกคือกัน
แม่ลูกเศร้าครับตัวนี้
เศร้าหนึ่งนั่นบ่ลูกเพิ่นตัวนั้นบ่
ครับ
ลูกแม่หรือลูกผู้ล่ะ
ลูกผู้นะครับ
ลูกตัวผู้ อันนี้เพิ่นห้องไว้เศร้า ลูกตัวเทิกเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง 20,000นี่ อันแม่นี่เด้บาทแม่เฮี้ยงกันอยู่นี่
อันนี้ก็ เศร้าครับ
เศร้าคือกันลูกแม่เด้เนาะตัวนี้เนาะแม่หรือผู้
แม่บอกผู้นะครับตัวมา
ผู้ปะ
ตัวแม่ครับ
เออลูกตัวแม่นี่พี่น้องเศร้าคือกัน อันทั้งหลังนี่เด้บาทนี่
ข้างหลังนี้ตัวนี้ 17,500ครับ
17,500ตัวผู้เนาะ
ครับแม่
บักเถิกค้ำแบ่งนี่เด้บัดนี่
คู่นี้
เป็นคู่
ครับ คู่นี้ 33,000
33,000นี่พี่น้องโอ้หลายตัว นี่พี่น้องมักแบบใด เรียกเอาเจ้าเดียวบ่ได้พี่น้องนี่ล่ะนี่ ห้องห้อยเนาะ
ตัวสุดซี่ก็มี
นี่เนาะ มูนี่น้อยนี่ก็ได้ ตักบาทนี่ ตัวนั้นก็มีนี่ก็มีใส่น้อยๆก็มี ไล่ละเท่าไหร่นี่
อยากได้นี่ 36,000กับ4ตัว
จักตัวสี่ตัว
ครับ
1 2 3 4ก็บักพอพันนี่เนาะ
แม่นครับ
นี่พี่น้อง ราคา 36,000
36,000 ครับ
เอาราคาห้องต่อรองได้เบอร์ติดต่อเฮา0
098
098
145
145
2811
2811หอยดำเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อมีหลายตัวได้แม่นบัดพี่นี่เลือกเอาง่วงก็มีเพิ่นว่า เลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่แต่ควายเด้อนี่ เพิ่นยกคอกมานี่แม่นเบิดเจ้าเดียวกันเบิดเลยพี่น้องนี่ เอามักจะได้สู้มาสอบถามมันเมืองเอาพี่น้อง เอารถมันได้ราคาแล้วรถพูดชี้บัดนี้
กูตั้ง 34,000แม่งเลยกูบ่
พุ่ง จุดเรียบร้อย
เรื่องรถกูเลยมาลัด
สองตัวบ่ 33,000
แน่นครับ
สองตัวพี่น้องไปเวียดนามพุ่นละ
45คนขาย
โอ้หลายเนาะขายแน่ละก็มีเนาะ ใส่เริ่มจากไสไปมาไสนี่
ของเพิ่นนั่นเริ่มจากนี้
เริ่มจากนี้เนาะ อันนี้แม่ลูกพี่น้อง
ครับ
แม่ลูก ลูกแม่ก็ยังสดอยู่ตัวละนี่
แม่ลูกแรกนะครับ
ลูกแรกเนาะสูงเท่าไรแม่เพิ่น
133
เพิ่นว่า133ราคาเท่าไรแม่นี่
แม่ลูกนี่เอา
19เพิ่นว่าเอาแม่ลูกเอา 19,000 พี่น้อง นี่ 19,000
9,000
ราคาห้องต่อรองได้พี่น้องให้อีกหมู่นึง
นี่แม่ลูกนี่
นี่แม่นี่
แม่
คมสามบ่สองเนาะ
เอาเป็นสามก็ได้เป็นสองก็ได้เอา
โอ้แล้วแต่นัด
ครับ
สองเท่าไรสองนี่
18,000
18,000ลูกแม่บ่
ลูกผู้
ลูกผู้แม่ลูก 18,000แม่สูงเท่าไหร่
แม่เพิ่นสูง130อยู่เด้
130เนาะนี่พี่น้อง 18,000เอาตัวน้อยนี่เด้บาท
ตัวน้อยนี่8,500
นี่พี่น้อง 8,500 บาทสำหรับตัวนี้ตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับตัวแม่ เอาสองนางนี่ไปนี่แม่นี่สมเลยแม่นี่เด้อ
มา อันนี้แม่นางแม่นี่สมแล้ว
สมแล้วครับ
สมติดแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นว่าได้3
3 เดือน 3 เดือนกว่าแล้ว
เดือนแล้วเท่าไหร่แม่นางนี่
คู่นี่เอา23
สองตัวแม่คือกัน
แม่น
ตัวหนึ่งสมตัวหนึ่งเท่าไหร่สม
ครับเอา23คู่นี่
23,000นี่พี่น้อง
23,000คู่นี่
เอา
แม่นางทั้งสองแม่นี่ก็แม่นแม่นี่ม่านได้นี่
แม่นางทั้งสอง แม่นี่แม่ม่านบ่แม่นี่
แม่ม่าน
นี่แม่นางพี่น้องนางทั้งสอง อันนี้แม่ม่านตัวนี้
แม่ม่านตัว
ม่านได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกตัวหนึ่งตัวสองในท้อง
โอ้ลูกหนึ่งลูกตัวที่สองนี่ท้อง
ครับ ประกันม่านได้เลย
ความสูงเท่าไหร่
ความสูงได้130จุดดอก
103เนาะ
ครับ
ราคาอยู่ที่
16ครับ
16,000ราคาห้องต่อรองได้เบิดแล้วบ่เฮา
นี่ครับอีกนี่
มาฟังนี่อีกพี่น้อง เป็นแม่ลูก
นี่แม่ลูกชุดสามนี่ นี่ลูกเพิ่นนี่ตัวหนึ่ง
ลูกสามตัวออกไม่ไหมกันมี่ อ้าวนี่พี่น้องชุดสาม
กินหน้านี่โอ้ยบ่ให้เว้าหมดเลย
พูนลูกออกไม่พุ่น นอนอยู่พุ่นนั่นน่ะลูกพุ่นน่ะ ไปเด้อนั่นน่ะ
ไปได้ตัวแม่
ไปเขาจะเอาไปขัวเด้อ
แม่
นี่ โหเป็นชุดสาม
ชุดสามนี่
ตัวน้อยตัวน้อยเนี่ยเป็นตัวแม่
ตัวแม่
นี่
19,500
19,500สามตัวพี่น้อง
สามตัวนี่
นี่สามตัวตัวดอนบ่เกี่ยว
บักดอนนี่กับแม่นี่
19,500แต่ว่าดอนนี่ต่างหากราคานี้บัดนี่
8,500
บักเทิกดอนนี่
ครับ
เท่าไดก็
8,500
8,500 บาทนี่พี่น้อง
ครับ ดอนนี่
ไปดอน ราคาห้องต่อรองได้เบิดแล้วเนาะ
ครับเบิดครับ
ห้อยไผ่ว่านอนเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์
083
083
535
535
9892
9892
ครับ
ห้อยไผ่ว่านอนพี่น้องก้อยฟังนี่ล่อขึ้นรถพี่น้อง เขากำลังลำเลียงขึ้นรถอยู่ ไปเวียดนามเบิดละแซวนี่ ผักซากตัวนี้ เพิ่นกำลังขนขึ้นรถนี่พี่น้อง แต่ว่าในมือนี่ก็ได้ว่าหลายดอก ผู้สิเต็มอยู่กับบ่จัก พระเจ้ากำลังขึ้นอยู่ นี่พี่น้องไปเวียดนามเพิ่นมารับซื้ออยู่ทั้งพี่ ทั้งตลาดอันกุดเลือกค่ำแต่ว่าก็หลายคือเก่านั่นล่ะควาย กำลังเลี้ยงขึ้นอยู่ ตอนนี้ก็เวียดคือกัน โอ้ ไปยกคอกมาได้เลยเนาะ
ครับผม35ตัว
35 ตัว
ครับ
ตัวละหมื่นละหมื่นขึ้นบ่
ผู้ใด ครับผู้ใดอยาก ยกคอกโทรมาครับ
โอ้ผู้ใดอยากยกคอกโทรมาหาหอยโลดโลดเพิ่นว่าควาย
ผมข้านมั่งผมว่าโทษเลยครับว่าโทษมาหาผมข้านมั่งพ่อ
บ่ ข้านมั่งคอก
<laughs> โอ้
หอยโลดแล้วมีทีมงานหลายอยู่แล้วว่ายกคอกออกมาเลยว่าซั่นเบอร์เฮาเดี๋ยวบัตรศูนย์หยังล่ะ
ชื่อความ 086
086
026
026
คันว่ายกคอก
8130
อยู่เฮียนมีสองคอกแล้วบ่ยกดอก
8130 พี่น้องเอา
ครับ
เพิ่นว่าผู้ใดอยากขายยกคอกเนาะ
กล้วยอ้วนๆมาเลยครับกล้วยอ้วนๆกล้วยจ้อยกับตามจ้อย
โอ้เขามาเลยนี่มีทีมงานอยู่พี่น้องมีรถ60 ล้อไปรับอยู่6 ล้อ ไปแก้ฮอดบ้านพุ่นละโทรมาไวๆให้ผู้ใดอยากขาย
ครับ
ซ้ำเวียดเข้ามานี่เพิ่นจะมาส่งเวียดนี่พี่น้องต่อเลยนี่บ่ได้ยากเห็นบ่เวียดนาม
โอ้ยเพี้ยนแบบนี้อย่างนี้
พวกนี้เพิ่นรอรับยังทันได้เครื่องฮอดรถอยู่นี่ก็ห้อยเวียดรับซื้อเอาเบิดแล้วพี่น้อง นี่ เพิ่นรอขึ้นรถนี่อยู่ ลำเลียงขึ้นรถคันนี้แหละพี่น้องรถ พ่วงรถ10 ล้อนี่แหละ10 ล้อพ่วง เมื่อนี้ ก็ได้หลายคือเก่าเลย มารับสื่อตลอดเลยพี่น้องเขาจะเอามาสื่อประจำ สื่อทั้งวัวทั้งควาย ไปเวียดนามหมดละ